สวัสดีครับพวกเราวงสหายเขียวนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อก๊อฟครับผม มือกีตาร์โปร่งครับ
ผมชื่อเต้นนะครับ ก็เป็นมือกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็ช่วยเพื่อนเป้ครับแต่งเพลงด้วย
ครับผมเป้ครับร้องนำครับ
ครับผมทิวนะครับมือกลองครับ
บุ๊คครับเบสครับผม
ถ้าจะถามว่าพวกเรารวมตัวกันยังไงก็เรารวมตัวกันยังไงฮะ
ก็เป็นการรวมตัวของเด็กในคณะเกษตรมชนะครับ ก็ซึ่งเราก็มาจากคณะเกษตรกันทั้งหมดนะครับ ส่วนที่มาวงก็คำว่าสหายเขียวนี่มาจากอะไรครับ
ก็สหายเขียวก็คือตอนแรกวงของเราชื่อว่าเขียวนะครับ เพราะว่าเกิดยังทุกคนยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเอาชื่ออะไรกันดีก็เลยตั้งเขียวไว้ก่อนเพราะว่าพวกเราชอบอะไรที่เป็นสีเขียวมันสื่อถึงความสดชื่นความเป็นธรรมชาตินะครับอ่าครับรักโลกด้วยแล้วทำให้พวกเราก็เลยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยครับก็เลยตั้งชื่อว่าสหายเขียวครับ
แก้วน้ำที่เคย มีที่รองคู่ใจอันเก่า ดอกไม้แห้งเฉา มีแมลงเป็นเพื่อนคลายเหงา ดวงจันทร์สีเทา ล่องลอยไปกับนกน้อยตัวเก่า สายน้ำเชี่ยวแรง พัดพาความสุขเล็กน้อยของฉันไป เวลาไม่เคยยอมฉันรู้ดี ท้องฟ้าไม่ยอมเปลี่ยนสี มันไม่มีเธอกับฉัน เธออยู่เพียงแค่ในฝันเพราะฉันตื่นขึ้นมา เธอก็หายไป เพียงเพราะว่าฉันไม่อยากเจอเช้าของวันใหม่ เพียงเพราะว่าฉันอยากเจอวันที่มีเธอที่สดใส เพียงเพราะว่าฉันอยากเจอ วันที่สดใส ที่มีเธอ ที่มีเธอ วันนี้ฉันคิดถึงเธอ อยากบอกฉันรัก เธอ วันนี้ฉันคิดถึงเธอ หลับให้สบายเธอ สุขใจครับ กี่ปี ที่ผ่านมา ฉันต้องการเธอต้องการ ความรักที่สวยงามฉันต้องการเธอต้องการ โอ้ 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 ลมเย็น สบาย ผ่อนคลายความร้อน ดนตรี หรือบทกวี อยู่ใน ฉันต้องการถ้าหากว่าเธอ หลงทาง ผ่านมาทางนี้ คงจะดี ถ้าหากจะมี หัวใจ ที่เปิดไว้ เพราะฉันก็มี เธอก็มี อดีตที่เก็บไว้ จะปล่อยมันลง ทิ้งไป หัวใจคงเจ็บเล็กน้อยเพราะฉันต้องการเธอต้องการ ปัจจุบัน สุขใจ เพราะฉันก็มีเธอก็มี อดีตที่เก็บไว้ ถ้าปล่อยมันลง ทิ้งไป หัวใจคงเจ็บเล็กน้อยเพราะฉันต้องการเธอต้องการ ปัจจุบัน สุขใจ ปัจจุบันสุขใจ ปัจจุบัน สุขใจ ปัจจุบันสุขใจ เพลง นามปากกาครับ บทกวีคือสิ่งสวยงาม ถูกทำลายลงไป ด้วยคำอธิบาย แนวดนตรีที่เป็นตัวของตัวเองถูกทำลายลงไป ด้วยความเห็นแก่เงิน หากมองเห็นความต่าง จากคนทั่วไป คุณคงจะเข้าใจ เหมือนที่เรา เข้าใจ ความเป็นธรรม หรืออารยธรรม ถูกทำลายลงไป ด้วยคนระยำ คนทุกคนมีความเห็นเป็นส่วนตัวคุณอยากรู้ที่จะต่างจากพวกเขา หากมองเห็นความต่าง เปิดใจรับมัน คงเป็นเหมือนกับฝัน ที่เกิดขึ้นกับตัวฉัน ความสุนทรีไม่มีอยู่จริงในคนชอบกลเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนอพาร์ตเมนต์คุณป้า ที่คุณไม่เข้าใจ ว่าตุนนั้นคือใคร เป็นเพราะคุณนั้นโลกแคบเกินไป เย็นสุข คุณรู้จักไหม โลกและยิ้มทำให้ผมร้องไห้ คุณเสพแต่เพลงที่มีแต่น้ำปากกาคุณจึงไม่เคยเห็นค่าบทกวี หากมองเห็นความต่าง เปิดใจรับมัน คงเป็นเหมือนกับฟ้า ที่เกิดขึ้นกับตัวฉัน คุณเสพแต่เพลงที่มีแต่น้ำปากกาคุณจึงไม่เคยเห็นค่าบทกวี เฮโรอีนไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองดีสิครับนาทีละสามบาทยาบ้าก็ไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองดีสิครับนาทีละสามบาทโคเคนก็ไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองดีสิครับนาทีละสามบาทสุราก็ไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองดีสิครับ เพียงกระดิกนิ้วและส่งกำลังใจกำหนดชะตากรรมให้ผู้ชายตัวใหญ่ทำให้คนเล็กๆต้องดังเป็นดารามันมีมันนิกและเอ็มก็ไม่ได้เป็นเดอะตามันมีมันแล้วเราคงขาดเสียงดนตรีนี่คือยุคที่ลิงโทนแค่มากกว่าซีดีทำให้คนสามัญสามารถตัดสินใจโหวตครั้งละสามบาทเพื่อประชาธิปไตยมันกลายเป็นอัตรากลายเป็นตัวตนกลายเป็นไลฟ์สไตล์มันทำให้เรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ง่ายได้มันทำลายกำแพงระหว่างผู้คนให้มาลายมันอาจจะทำให้ลมแรงในวันที่ผมทำมันหาย เฮโรอีนไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองดีสิครับนาทีละสามบาทยาบ้าก็ไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองดีสิครับนาทีละสามบาทโคเคนก็ไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองดีสิครับนาทีละสามบาทสุราก็ไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองดีสิครับ เพียงกระดิกนิ้วและส่งข้อความดังผมลืมชื่อคุณจำแต่เลขเก้าหลักรอแป๊บนึงนะครับจะหาบัตรมาเติมคุณโทรมาก่อนก็ได้ก็ผมจะใช้เบอร์เดิมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็มันไม่มีสัญญาณ network busy ทำผมทรมานไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องสบายแบบไทยภูมิใจในการปกครองแบบโทรที่คุณใต้มันกลายเป็นอัตรากลายเป็นตัวตนกลายเป็นไลฟ์สไตล์มันทำให้เรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ง่ายได้ มันทำลายกำแพงระหว่างผู้คนให้มาลายมันอาจจะทำให้ลงแดงในวันที่ผมทำมันหาย มันกลายเป็นตัวตนกลายเป็นอัตรากลายเป็นไลฟ์สไตล์มันทำให้เรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ง่ายได้มันทำลายกำแพงระหว่างผู้คนให้มาลายมันอาจจะทำให้ลงแดง ในวันที่ผมทำมันหายเฮโรอีนไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองดีสิครับนาทีละสามบาทยาบ้าก็ไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองนี่สิครับนาทีละสามบาทโคเคนก็ไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองนี่สิครับนาทีละสามบาทสุราก็ไม่ดีทำให้เราเป็นโรคประสาทลองนี่สิครับ โคเคนก็ไม่ดี กัญชาก็ไม่ดี สุราก็ไม่ดี อะไรอะไรก็ไม่ดีทำให้เราพ้นโลกประสาทลองนี่สิครับ
ครับถ้าจะถามถึงว่าแรงบันดาลใจในการเล่นเพลงของเราเป็นแนวไหนแนวดนตรีแบบไหนนะครับมัน มันก็มีหลายแบบผสมกันนะครับอย่างผม มีไอดอลก็คือพี่ตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้านะครับ ส่วนคนอื่นก็จะมี tattoo มี หลายอย่างเลยครับทำให้ มีดนตรีหลายแนวส่วน ถ้าจะเป็นแนวดนตรีของเราเนี่ยเขาเรียกวงเลยเรียกว่า
จะประมาณดนตรีโฟล์กผสม rock and roll ครับประมาณนั้นแล้วก็สื่อในมารูปแบบของป๊อป ทำให้แบบฟังดูง่ายหูขึ้นครับก็สุดท้ายก็ ตอนนี้นะครับเราได้ทำเพลงออกมาเพลงหนึ่งนะครับชื่อว่าเพลง นามปากกานะครับลองหาได้ใน YouTube นะครับใน พิมพ์ว่านามปากกาแล้วก็สหายเขียวครับมันจะขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ เราทำเพลงออคูสติกเพลงหนึ่งครับชื่อว่าเพลงแมวซึ่ง ก็จะได้ยินในเร็วๆนี้ครับถ้าแบบถ้าเสร็จแล้วก็จะรีบลงนะครับแต่ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ confirm ลงแน่นอนครับได้ฟังกันแน่นอน ก็ใครสนใจแนวดนตรีแนวที่เราเป็นนะครับก็อย่างแบบเพื่อชีวิตบ้าง เป็นดนตรี rock and roll บ้างดนตรีแบบโฟล์กบ้างใครสนใจนะครับก็ ติดต่อเราได้ทาง Facebook หรือว่าทางเบอร์โทรครับผมก็เบอร์โทรเต็นท์นะครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเราเจอกันนะครับ